เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมัน
สวัสดีครับ พบกับรายการ
เมาคีล่าสัตว์ค่ะ
วันนี้นะครับก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปทัวร์โรงเรียนนะครับหามาข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายแล้วก็ส่วนไหนของร่างกายที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ ซีรีส์วายที่มีเสน่ห์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมไปชมกันเลยครับ
ชื่อติ้วค่ะ4/3คิดว่าเสียงค่ะ เพราะว่าเสียงไม่เหมือนใครค่ะเหมือนกันเลยชื่อนางสาวทิติรดาภามิ่งเพื่อนชั้นม.4/3คิดว่ารอยยิ้มเป็น
จุดเด่นชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์คำเมืองอยู่ชั้นม.4/2 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนพรมงคลช่วงชั้นม.4/2 ค่ะคิดว่าเป็นจมูกค่ะ
ครับ
คิดว่าเป็นปากค่ะ น่าจะแววตาค่ะดวงตา น่าจะเป็นที่สันจมูก
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวค่ะ นางสาวทีนันโรลาม.4/8 ค่ะ ถ้า ชอบส่วนไหนที่สุดของร่างกายชอบรอยยิ้มค่ะ
สิ่งที่ชอบในตัวเพศตรงข้ามนะคะ คือ ลำคอค่ะ เพราะลำคอเขาดูมีเสน่ห์น่าดึงดูดน่าไปซุกไซอะไรประมาณนี้ค่ะ
สิ่งที่ชอบในเพศตรงข้ามนะคะ ก็คือปากค่ะเวลา มองแล้วรู้สึกว่ามันละมุนนะคะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ดูดึงดูดของเพศตรงข้ามนะคะ ก็คือคิ้วเพราะว่าคิ้วเป็น มองแล้วจะแบบว่าเขาเรียกว่า ทำให้รู้สึกว่าหน้าคมแล้วก็เป็นของหน้าด้วยค่ะ
Okay.
คะ
ใบหน้า
เพราะอะไรคะ
ถ้าใบหน้าที่มีเสน่ห์หรือใบหน้าที่หล่อก็จะดึงดูดความสนใจของสาวๆ หรือเพศต่างๆได้ดีค่ะ
ก้นค่ะ
เพราะอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ มันดึงดูด
สำหรับซีรีส์วายนะคะ มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า เราได้ดูผู้ชายหล่อแล้วก็ผู้ชายหล่ออยู่ด้วยกันนะคะ มันคือความสุขนะคะ
ก็อาจจะทำให้เข้าใจเพศที่ 3 หรือว่า LGBT มากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับความคิดเห็นที่ว่าซีรีส์วายนะคะ ก็คือตัวเองก็ไปดูเหมือนกันเนาะดูทั้ง 18 บวกทั้ง ธรรมดาเนาะก็แบบ มันน่ารักอะมันฟินเลยเข้าใจไหมดูทีไรแล้วหายเหนื่อยเหมือนอย่างเช่นแบบโดนยายบ่นอย่างเงี้ยกลับบ้านมาดูแล้วก็หายเหนื่อยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มากคะกับการสัมภาษณ์วันนี้ สนุกกันไหมคะ
สนุกครับ
แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ